เอาโอเคอยากถามกั้งก่อนเพลงใหม่ออกมาแล้วใช่ไหมกำลังจะออกโปรโมทยังไง
ครับผม ครับผมก็ออกมาแล้วครับผมได้ปล่อยไปประมาณสองวันแล้วครับก็ตื่นเต้นมากครับตั้งแต่ปล่อยไปก็มีคนที่แบบว่าโหลดลิงโทนก่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยท่อนฮุกเพราะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนนี้พอได้ฟังเพลงเต็มแล้วก็ได้ฟัง teaser เต็มเขาก็บอกว่าอยากดู เอ็ม วี ชอบมากก็ขอบคุณมากๆครับกระแสตอบรับเราก็รู้สึกดีใจมาก
ส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าเป็นส่วนร่วมได้เป็นเกี่ยวกับว่าการที่ว่าเรา improvise การแรปตอนแรกนิดหน่อยอะไรเงี้ยมากกว่าครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนร่วมในการรวมเนี่ยครับก็คิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างบอกบ่งบอกตัวตนกั้งมากครับผมเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าชอบมากครับ
Hey baby
Let's go
อ่ะ
อ่า
มีคนแอบมา cover อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ครับผมก็อุ้ยตอนนี้ยังไม่ทราบครับพอเพิ่งปล่อยมาเรายังไม่ได้มีเวลามานั่งเปิดอ่านดู
มีบ้างไหม
feedback กับแฟนๆเป็นไงบ้างคะแฟนๆตอบรับยังไงบ้าง
นะครับ ก็ก็คือรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แฟนๆบอกว่าฟังแล้วอยากเต้นคือมันเป็นเหมือนจุดประสงค์ที่เราต้องการจะปล่อยเพลงนี้ออกมาครับผมเราอยากให้ทุกคนฟังแล้วแบบเฮ้ยสนุกอย่างน้อยขยับนิดนึงก็ยังดีครับ
ซีดีชอบไหมครับเพลง
โอ้ยตอนนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับใน iTunes Store ใน iTunes Store
ครับ ครับผม ครับ
ครับผมชอบมากเลยโอ้โหเมื่อกี้เปิดฟังบนรถก่อนก่อนพี่เขาขึ้นมาจะจะร้องโอ้เต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย
ครับผม ครับ
เอาผลงานตัวเองล่ะ
โนครับ ครับผมผลงานผมนะครับก็อยากให้ติดตามรอครับว่าจะมีผลงานอะไรออกมาก็น่าจะมีใกล้ๆนี้ครับผมก็อยากให้
อ่า
พอบอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
ติดตามครับ เออยังบอกไม่ได้ครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนคุยกับผู้ใหญ่อยู่ครับ
ครับผม
อัน
ครับผม
ครับผม
นี้คือแนวเพลงหรือละครหรือไง
อ่าต้องต้องรอดูครับ
เออ
อย่างนี้พอพออย่างเงี้ยพอมีงานเพลงออกมาแล้ว พอมีลุ้นที่จะทำงานเพลงด้วยกันไหมคะสองคนนี้
ไปด้วยกัน
อ๋อตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่ท่านผู้ใหญ่ครับว่าว่าจะให้โอกาสพวกเราหรือเปล่า
ครับ
มีแบบอยาก featuring ด้วยกันไหมคะร้องเพลง
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราพอมันไม่ใช่ว่าซิงเกิลเดี่ยวหรืออะไรเงี้ยเป็นโปรเจกต์ใหญ่มันเป็นที่มันเป็นสิ่งที่ต้องผ่านจากผู้ใหญ่อะครับเราก็ไม่รู้ว่าถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมแล้วมันมีโอกาสออกมาเราก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าได้ทำงานร่วมน้องแล้วก็ทำงานร่วมกับพี่ๆทุกๆคนยังไงเราก็มีความสุขอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อาจจะได้เห็นในคอนเสิร์ตกันก่อนไหม
อ่าในเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยครับถ้าการ
อ่า
featuring มาร้องกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยมีเยอะอย่างที่แบบทุกคนไม่เคยคิดไว้แน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ อยากให้รอติดตามดู ten Years of Love
ครับผม
ครับผม
สองคนนี้มีกระแสคู่จิ้นอีกแล้ว
ครับ
อ๋อ
อ่า
ไง
ครับผม
ครับ
จริงหรือไม่จริงคะ
ก็
จริงหรือไม่จริง
ก็จิ้นมันคือจินตนาการใช่ไหมครับครับผมก็ก็ดีครับเห็นเห็นว่าแฟนคลับเชียร์เราแล้วก็เชียร์พี่ชายเราด้วยก็เชียร์ไปด้วยกันก็รู้สึกดีครับใช่ครับ
ก็ ครับผม ใช่ครับ
เขาก็เลยจับไปเปรียบเทียบกับแกงฮั่น
อ๋อ ครับ เอาจริงๆเราเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนว่าถ้าเป็นแฟนคลับเขาจับคู่จิ้นให้มันก็เหมือนว่าบ้านสองบ้านเห็นว่าเออมาชอบทั้งคู่เหมือนกันเขาก็เลยเป็นอะไรที่เราทั้งสองคนรู้สึกดีใจที่ว่าแฟนเขาแฟนคลับชอบเราก็ชอบน้องเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นคู่จิ้นแล้วต้องไปเปรียบเทียบกับคู่จิ้นคนอื่นหรือเปล่าเราเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบอยู่แล้วครับผม
แล้วมันก็มันเป็นสิ่งที่แฟนคลับมีความสุขด้วยครับแล้วก็เต็มเต็มใจที่จะแบบเออทำอะไรให้เขาได้ให้เขามีความสุขแล้วก็เต็มใจที่จะทำให้ครับ
ใช่ครับ ครับผม
บางคนเขาแบบแฟนคลับพี่ฮั่นที่อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาชอบเราอะไรเงี้ย
โอ้ คือกั้งว่าจริงๆ ถ้าสมมติมามาชอบเราหรือว่าแฟนคลับเราไปชอบศิลปินคนไหนเราเราก็รู้สึกโอเคดีใจ เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยให้ทีเราอย่างเงี้ยครับเรามาร้องให้ทุกๆคนมีความสุขใช่ไหมครับเขาก็อยากจะทำทุกอย่างที่เขามีความสุขเราก็ไม่ได้แบบว่าแฟนคลับเราห้ามไปชอบคนอื่นนะ หรือว่าแฟนคลับคนอื่นห้ามมาชอบเรานะ เราไม่ได้รู้สึกเลย
ก็ไม่ได้แบ่งแยกครับอย่าง
ใช่ครับ
อย่างพวกเราทั้งแปดคนก็เหมือนกับว่าแฟนแฟนเขาก็เชียร์พวกเราทุกคนครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
มีกระแสคู่จิ้นนี้ซีดีกลัวไหมว่ามันจะตอกลักตอกย้ำภาพลักษณ์เกย์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
มันจะตอกย้ำภาพลักษณ์เกย์ว่าแบบคนมองเราว่าเราแบบไม่ค่อยแมน
ผมอะครับผมโดนว่าไม่ค่อยแมนหรอกครับ อันนี้ต้องให้พี่พี่กั้ง confirm ครับ
ไม่เคยรู้นะ คือเอาจริงคอนกล้า confirm นะครับ เพราะว่าผู้ชายทุกๆคนห้าคนนี้สนิทกันมากแบบมากๆครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราก็คุยคุยกันทุกเรื่องเงี้ยครับ เราก็เลยรู้ว่าเออน้องเราเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ว่าถ้าเรื่องกระแสอะไรเงี้ยก็ว่ามันหยุดไม่ได้หรอกให้คนคิด แต่ว่าน้องเราอาจจะดูแบบว่าเด็กๆหน่อมแนมอะไรอย่างนั้นมากกว่า
แล้วส่วนตัวเราคะคนมองคนมองเราในทางด้านนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบยังไงบ้าง
ครับผม แน่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าด้านที่แบบเหมือนเหมือนไม่ใช่ผู้ชายหรอครับก็
ด้านแบบเออเกย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
กดดันแบบซีแน่ใจ
ไม่มีเลยครับไม่มีความรู้สึกว่ากดดันหรืออะไรเลยเพราะว่าเราเราเป็นคนแบบขี้ ขี้อ้อนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบทั้งทั้งพี่ๆในบ้านหรือว่าแม่ๆก็จะรู้ครับว่าผมเป็นคนยังไงก็ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
ที่เล่น อ๋อ ครับ ครับ
พอมีกระแส
ไม่รู้จะว่าแก้อะไร
มีกระแสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราแบบห่วงภาพลักษณ์ของเราไหมคะ แบบจะพยายามจะ drop ลงไม่ค่อยเล่นหรืออะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็ไม่นะ
save ตัวเองไหม
ไม่นะครับผมผมคิดว่าถ้าตัวเราเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นดีกว่าครับแบบ
ไม่ save
ครับ
ถ้าแบบเราไปฝืนตัวเองเนี่ยครับมันจะดูไม่ธรรมชาติครับใช่ครับ
คิดจะเปิดตัวสาวไหมคะเพื่อกลบข่าว
ผมเปิดตัวสาวแล้วครับ
มีไหมมีไหมดีกว่า
ถ้ามีบอกไปแล้วครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอตอนนี้
ไม่มีครับโสดสนิท
โสดกันทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
จิ้นกันเองไปก่อนเนาะ
<laughs> เรื่องคู่จิ้นก็เป็นความสุขของแฟนๆครับผม
ช่วงนี้ทำงานก่อนดีกว่าครับครับผม